สวัสดีครับผม
มาเก็บเห็ดที่เก่าละมื้อนี้
มื้อนี้ อ้ายนายสายเศร้าด้วยฝุ่น มาเก็บเห็ด กำลังขึ้นภูละฝุ่น นี่วาสนาผ้าแสบกำลังขึ้นมา
ทำไมเขาก็ยังอยู่ก็เมื่อยล่ะ
น่ะ ไปขึ้นไป เมืองครับผม หินก็ตั้งขึ้นเรียงกันได้มั้งเนี่ย น่ะ ก่อนง่ายว่างเหลือเกินอากาศเลย ถึงภูวังมน นี่ครับผมเอ้ยเห็ดเพาะเห็ดเพาะ ดอกขาวๆนี่ครับ นี่ครับผม นี่บ่ นี่ดอกหนึ่ง ฮะ นี่ครับ พ่ออยู่
ทางวิวสวยมากเลย
มึงไปยังไง เราอยากกินวิว
ข้างนี้เป็นปลามันบ่คือปลาเห็ด มันเป็นข้างกอกกล้วย ข้างนี้ผม โอ้เหมือนบังไฟขึ้น
บังไฟบ้านเลย เนี่ย เก็บไว้เนี่ย
โอ้
เก็บ เนอ
ก็อย่างเนาะ
พญานายว่าสิแย่ง
ดอกน้อยเยอะ
มองเห็นบ่แย่งเขาหรอแย่งใกล้กัน
คุณครับเขาเคลียร์อยู่เตยเตยอยู่ เนี่ยครับ ผมก็พอสองดอก ข้าตายแต่ใครคลิปบ่ได้ยัง นี่ครับ สองดอกสองดอก นี่ครับ พ่อมองละดอกสองดอกครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ที่ นี่ครับ มึงครับปุ่น มือนี้บ่หมานปันได วาสนาผ้ากินกับไง ปุ่นพ่อละเตี้ย นะ เอาเฮละโงกฟ้าสปอนเซอร์บ่ <laughs> เป็นน่ะ เอ้ย ดอกหนึ่งบ่เธอ มันเป็นน้ำผัวจะปุ่นไข่ <laughs> นี่ครับสองดอก
อ้ายเอา
นั่น ปีนผู้มาเฮียไรหอดตา โลละ100ก็จะเป็นเขาเจ้าเถอะ โลละ300เออ มึงวาสนาเนี่ยใส่โชว์ด้วย
บ่ได้บ่ได้
แต่ เอออย่าไปต่อของเนี่ย
มื้อนี้อึด
ว่าขายแพงขายแพงก็มาหากินเองดอก
อึดคักอึดแน่
นี่ครับ3 ดอกครับเอ้ย เขียดดงมานี่ ดงขึ้นมานี่ นี่ครับ เสียงติ้งนั่น นี่ครับ3 ดอกครับ เฮ้ย เนี่ย3 ดอก3 ดอก ดอกกระเจียวครับ เฮ็ดบ่หลายมื้อนี้ อาจจะเบิดป่าแล้วล่ะ หน้าสวยๆครับ ครับ มองนี่คนบ่เห็น4 ดอก4 ดอก4 ดอกครับ3 ดอก 4 ดอกนี่ ขึ้นพูดตอนเที่ยงมันละเมื่อยแถวนี้ครับ3 ดอกครับ เห็ดเพาะปลานี่กำลังไง นี่ครับ นี่ครับ3 ดอกครับแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่ง นี่ครับเอ้ยเคลียร์พอด้วยครับ5 ดอก เมืองครับผม เมืองครับไอ้นายสายเศร้าเราได้เห็ดเพาะเนี่ย
เพิ่นของเพิ่น
เฮ้ยขากแข็งเนี่ย จักโลละจักโลละเท่า
โอ้เดี๋ยวโลกว่า
โลกว่า ฮะ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
พุ่นผู้พุ่น เก็บรอบสุดท้ายของปีนี้
ไปเที่ย จักเบิ่ง
ก็ได้แกง